นะครับพระเจ้าตรัสว่ามิจฉาทิฏฐิร้ายยิ่งกว่าปัญจานันตริยกรรมนะ อย่างปัญจานิการทำสังฆเภทโลหิตุบาทลอตฆาปิตุฆามัตุฆาทำแล้วจบงานนะเจ็บแล้วจบนะ ปิตุฆาตมัตุฆาตเจ็บแล้วจบนะครับแต่นิยตะมิจฉาทิฏฐิเจ็บแล้วไม่จบ เจ็บแล้วจบคืออะไรเจ็บแล้วรับกรรมจบแต่มิจฉาทิฏฐิเจ็บไม่จบหลังจากเกิดเป็นมนุษย์ความเป็นมิจฉายังติดตัวเขาทำให้กลุ่มเหล่านี้เลือกในการฟังมิจฉาทิฏฐิตลอดไปไปอยู่ในสำนักมิจฉาทิฏฐิอยู่ตลอดไปและอาจารย์กล่าวไว้ด้วย ถามว่าเราเจ็บแล้วจบไหมพวกเราในวัฏฏะ ไม่จบท่านคิดไหมว่าชาตินี้ไม่มีนิยตะชาติต่อไปมีได้ไหม ได้ตราบใดไม่ใช่โสดาบันมีตลอดนั้นโสดาบันงานแรกคือต้องทำลายทิฏฐิก่อนไง ทำลายทิฏฐิก่อนเลยเป็นงานสำคัญทิฏฐิตัวร้ายสุดนะพระองค์ตรัสไว้ในทิฏฐิสูตรนะ พระองค์ตรัสว่าอันนี้ผมแปลเป็นภาษาที่ฟังง่ายว่า ทิฏฐิมีกับบุคคลทั้งหลายบุคคลนั้นทำให้โลกฉิบหาย ท่านว่าจริงไหมทิฏฐิมีกับบุคคลใดบุคคล โดยเฉพาะผู้นำประเทศใครมีมิจฉาทิฏฐิทั้งประเทศฉิบหายเพราะคนคนเดียวมั้ย ที่ลบกันหมดคือผู้นำเท่านั้นเองใช่หรือเปล่าประชาชนไม่รู้เรื่องรู้ราวต้องคอยมาทำไม ฉิบหายไปกับผู้นำ